สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพามาดูฟีเจอร์ของ YouTube นะฮะสำหรับหลายท่านอาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้ก็ลองดูคลิปนี้นะฮะมา เราจะมีปุ่มใช้งานอยู่นะฮะนี่เห็นมีฮะมีปุ่มซ้ายมือขวาแล้วก็ลงขึ้นลูกศรนะฮะที่เราใช้งานตรงนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีตัวเลขนะฮะที่เราจะสามารถมา control ฟีเจอร์ตัวนี้ได้นะฮะของ YouTube ที่เขาทำมานะฮะมาจุดเริ่มต้นเราลองเปิดคลิปดูนะเปิดคลิปเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากตัวเลขก่อนแล้วกันถ้าเรากดศูนย์มันจะเริ่มต้นใหม่เป็นศูนย์เลยครับเห็นไหมฮะ ดูหน้าจอนะฮะเริ่มเป็นศูนย์แล้ว กด play กด play ก็คือสามารถกดตัว space bar ได้ จากนั้นเราจะเลื่อนเพลงไปทีละ ยี่สิบห้าวินาทีนะครับด้วยการกดเลขหนึ่ง กดเลขสองเพิ่มไปอีกยี่สิบห้าวินาทีเป็นห้าสิบ วินะกดไปอีกเป็น หนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีนะฮะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช้ได้หมดนะสิบไม่ได้แล้วเพราะมันติดศูนย์ <laughs> เราเลื่อนได้แค่นี้นะสามารถใช้เลขในการ control เวลาของ YouTube ได้แล้วนะตอนนี้ฮะเราสามารถเห็นไหมครับมันมี cursor ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะจากนั้นเรามาใช้ปุ่มตรงนี้กันปุ่มขึ้นลงทำไงได้บ้าง ปุ่มขึ้นก็คือเพิ่มเพิ่มเสียงนะฮะ ลูกศรขึ้นเพิ่มเสียง กดลงเบาเสียงนะฮะโดยที่เราไม่ต้องไป ไปเบาที่เครื่องแล้วนี่สามารถที่เปิดเบาได้ทางคีย์บอร์ดได้เลยนะฮะนี่ ปุ่มซ้ายมือปุ่มซ้ายมือก็คือการกอกลับทีละห้าวินาทีนะฮะกอกลับทีละห้าวินาทีอันนี้คือห้าวินาที เดินหน้าห้าวินาทีนะ แบบนี้นะฮะ โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องนะฮะที่ อาจจะเปิดดูแล้วยังไม่เคยได้ใช้งานนะฮะนี่มาเปิด กดเลขศูนย์เริ่มต้นเพลงใหม่ได้นะฮะกดเลขหนึ่ง ทีละยี่สิบห้าวินาทีกดเลขสอง ห้าสิบวินาทีเลขสาม หนึ่งจุด หนึ่งห้าวินาทีอ่าเพิ่มไปเรื่อยๆโอเคเพลงนี้ก็สามารถที่จะรีกลับได้ด้วยห้าวินาทีเช่นกันหรือจะเดินหน้าห้าวินาทีเช่นกัน เปิดเร่งเสียงขึ้น ด้วยปุ่มบน ลดเสียงด้วยปุ่มล่างนะฮะ ลูกศรชี้บนลูกศรชี้ล่างแค่นี้นะฮะสามารถที่เราจะ control ฟีเจอร์ของ YouTube ที่ใช้งานได้แล้วนะฮะผ่านทางหน้าจอได้เลยนะฮะ ไม่มีปัญหาโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องนะฮะใครนั่งเล่นๆอยู่ก็ลองกดดูนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับฝากเพลงน้องหมาด้วยนะครับ